วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะ Toyota commuter ปี 2016 เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา คันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์มากๆนะคะ ถือว่าสวยที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เรามาดูภายนอกกันก่อนเลย อันนี้เราแปลงหน้าให้ใหม่นะคะ สวยงามมากค่ะ ระบบไฟนะคะนี่ไฟลูกแก้วค่ะ ไฟสวยงามมาก นี่เลย ให้ชมห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ เครื่องเดิมๆกันเลยนะคะ รอยแต้มสี รอยซีลยางยังอยู่ครบทุกจุดค่ะ ปี 2016 เกียร์ธรรมดา เครื่อง 3,000 ชุดแต่งแน่นมากๆนะคะ ด้านหน้านอกจากแปลงหน้าแล้วนะคะ ก็ยังมี ตัวครอบฝากระโปรงด้วยนะคะ เพื่อให้รับแล้วก็ สวยงามเข้ากับ ชุดของแปลงหน้าค่ะ ครอบกระจกมีไฟค่ะ มือจับพร้อมฐานอลูมิเนียม กันสาดกันน้ำฝนค่ะ ล้อแม็กวีโวขอบ 17 ค่ะ แผงประตูหุ้มหนังทั้งสองด้านค่ะผ้าม่านนะคะชายคลุยอย่างหนาเลยค่ะ ซุ้มล้อนะคะ ก็ใส่กันรอยให้แล้วค่ะ กันกระแทกนะคะ เป็นแคปล่าค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ คุณลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ เครื่องดีเครื่องแน่นค่ะ การใช้งานก็น้อยด้วยนะคะคันนี้ค่ะ เครื่องดีมาก คันนี้นะคะเป็นโทนสีโอโรสค่ะ มีเก๊กลาง ที่เท้าแขนนะคะ แล้วก็ที่เก็บของได้ด้วยค่ะ นี่นะคะ เท้าแขนได้เก็บของได้ แบบมีไฟค่ะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ เครื่องเสียงค่ะ รองรับระบบ Android จอ 10 นิ้ว ขนาด 10 นิ้วค่ะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีปุ่มปรับระดับไฟอยู่ตรงนี้นะคะ ปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์ แล้วก็ทีวีจอสไลด์ค่ะ ด้านบนนะคะก็จะมีแผงโทษค่ะก็จะมีหิ้งเก็บของนะคะ เล็กๆอยู่ด้านบนค่ะสำหรับวางของเก็บของได้นะคะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ บันไดมีไฟนะคะ นี่ค่ะ ไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะคะ ประตูนะคะ ประตูอันนี้เป็นประตูไฟฟ้านะคะ ประตูนี้ควบคุมตรงระบบ ควบคุมระบบตรงคนขับนะคะ แล้วก็จะมีรีโมทให้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นประตูไฟฟ้านะคะ ติดให้แล้วนะคะ ก็ทำให้ใช้งานง่ายขึ้นค่ะ เวลาเปิดปิดนะคะ ก็ควบคุมตรงคนขับได้เลยค่ะ ผู้โดยสารไม่ต้องเปิดนะคะ ควบคุมตรง คนขับค่ะ คอนโซลมีไฟค่ะ เป็นอะคริลิกแบบใสนะคะ ครอบ power อยู่ด้านในค่ะ มีที่เก็บของนะคะ ภายในนะคะ หุ้มหนังรอบคันค่ะ ผ้าม่านสวยงามมากนะคะ รอบคันค่ะ เบาะ3แถวนะคะ VIP 3แถว 9 ที่นั่ง ค่ะ เบาะใหญ่นั่งสบายค่ะ นี่นะคะ 3แถว 9 ที่นั่งค่ะ หลังคา VIP ค่ะ เป็นหลังคาหลุม 2 อันนะคะ นี่ค่ะ เป็น V เต็มค่ะ เป็น V เต็มนะคะ เรียบหรูค่ะ สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้าค่ะ 24 นิ้วนะคะ มีลำโพงกลางลำโพงแหลมค่ะ นี่นะคะ เก๊กลางค่ะ เครื่องเล่นนะคะ จอ 10 นิ้ว ดูกันแบบชัดๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังค่ะ สเกิร์ตสวยนะคะ รอบคันค่ะ นี่เลยนะคะ ไฟ เป็นไฟชุดแต่งนะคะ ไฟแต่งนะคะ มี กล้องหลังด้วยค่ะ ดาบท้ายนะคะ ดาบยาวค่ะ เนี่ยด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นตู้ซับนะคะ แล้วก็มีที่วางของด้านหลังค่ะ วางสัมภาระได้นะคะ มีพื้นที่สำหรับวางสัมภาระค่ะ ดอก 10 นิ้วค่ะ แอร์ไมโครบัสนะคะ ระบบไฟจากด้านหลังค่ะ สวยงามมากค่ะ ไฟสวยมากเลยนะคะ เป็นไฟชุดแต่งค่ะ มีสปอยเลอร์ด้วยค่ะ สปอยเลอร์นะคะ ครบมากๆจริงค่ะคันนี้ แต่งจนไม่รู้ว่าจะใส่ชุดแต่งตรงไหนแล้วนะคะ ไฟสวยมาก เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ครบมากๆเลยค่ะ จะมีลงข้อมูลรถคันนี้ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ คุณลูกค้าคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ดาวน์เท่าไหร่นะคะ คันนี้บอกกันเลยว่าครบทุกอย่าง สวยพร้อมใช้เลยนะคะ แต่งรอบคันนะคะ ชุดแต่งนี่แน่นมากๆ สวยทุกจุดเลยค่ะ นะคะ มีกันรอยด้วยค่ะ รถเดิมๆเลยนะคะนี่ค่ะ ดูกันชัดๆเลย การใช้งานก็น้อยนะคะ มีมือจับทั้งสองด้านเลยนะคะ มือจับสวยมากนี่ค่ะ มือจับ ใส่ครบทุกจุดเลยค่ะ นี่นะคะ กุญแจรีโมทสำหรับประตูไฟฟ้านี่นะคะ นี่นะคะ กดก็ปิดแล้วค่ะ ปิดแล้วค่ะ ควบคุมตรง คนขับนะคะ นี่ค่ะ มีปุ่มสำหรับกดนะคะ แล้วก็สตาร์ทในตัวนะคะ เพราะว่ามีรีโมทตรงนี้ให้นะคะ เสียบแล้วก็กด power start ได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นกุญแจระบบไฟฟ้า นี่ค่ะ การใช้งาน 35,000 โลเท่านั้นเองนะคะ การใช้งานก็น้อยค่ะ รถสวยมากๆ ครบเลยนะคะ รถสวยสภาพดี ไมล์น้อย ใช้งานน้อยนะคะ คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เป็นป้ายฟ้าค่ะ นะคะ สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ รถสวยๆ สภาพดีแบบนี้นะคะ ไมล์แท้นะคะ อันนี้ก็เป็นป้ายฟ้าแท้ด้วยค่ะ